สวัสดีน้องๆทุกคน วันนี้ทางโรงเรียนศึกษานารีวิทยา จะมาขอแนะนำโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า English Chinese Gifted Program ให้น้องๆได้รู้จักกันนะคะ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง หรือ English Chinese Gifted Program มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมศักยภาพและความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ในการสื่อสารในระดับสูง เพื่อส่งเสริมความสามารถและความถนัดเฉพาะทางของนักเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ สามารถแข่งขันในระดับชาติและนานาชาติได้ และยังเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านภาษาในเชิงลึก ทำให้นักเรียนพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับสูง หรือประกอบอาชีพได้ภายใต้บริบทของประชาคมอาเซียน น้องๆที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ จะต้องมีพื้นฐานทางด้านภาษาที่ดี มีความสนใจในภาษา ชอบการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ชอบพบปะผู้คน รักการเดินทาง มีความรักและความเข้าใจในภาษา กล้าแสดงออก มีเหตุผล ชอบวิเคราะห์ แยกแยะ และช่างสังเกต สำหรับตัวหลักสูตรของโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง น้องๆนักเรียนจะได้เรียนหลักสูตรขั้นพื้นฐานที่จะสามารถนำไปใช้ในการสอบวัดระดับต่างๆได้อย่างครบถ้วน เช่น วิชาภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะ สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยที่น้องๆจะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนกลาง กับครูผู้สอนชาวต่างชาติอีกด้วย บุคลากรของโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง นำทีมโดย คุณครูจิรวรรณจิตเที่ยง หัวหน้าโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง และคุณครูศิริลักษณ์ภักดีโยธิน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นอกจากนั้นยังมีคุณครูอีกหลากหลายท่าน ทั้งคุณครูชาวไทยและคุณครูชาวต่างชาติ ที่เป็นครูผู้สอนที่มีความรู้ความสามารถ มีความเข้าใจในตัวผู้เรียน พร้อมที่จะผลักดันและดึงศักยภาพของนักเรียนทุกคนออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูในกลุ่มภาษาอังกฤษ หรือคุณครูในกลุ่มภาษาจีน นักเรียนในโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง จะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งทางด้านวิชาการและบูรณาการ โดยในห้องเรียนของนักเรียนของโครงการ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย เช่น สมาร์ทบอร์ดหรือกระดานอัจฉริยะ คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ และยังมีล็อกเกอร์เพื่อเก็บของสำหรับนักเรียนแต่ละคนอีกด้วย นอกจากนี้ นักเรียนของโครงการยังสามารถใช้ห้องมัลติมีเดียคลาสรูมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ที่ทันสมัยมากมายเพิ่มเติมอีกด้วย โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง ยังส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เพิ่มเติมผ่านกิจกรรมต่างๆ นอกห้องเรียน เช่น ค่ายบูรณาการทางภาษา หรือ Language Camp ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ภาษาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงนอกห้องเรียน โดยที่ค่ายบูรณาการทางภาษาของโครงการ มีทั้งจัดภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการวัดระดับความรู้ทางด้านภาษาของนักเรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง จึงจัดการสอบวัดระดับตามมาตรฐานสากล โดยนักเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่น การสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ CEFR หรือการสอบวัดระดับภาษาจีน HSK นอกจากทางด้านภาษาแล้ว โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง ยังจัดกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียนอื่น ๆ ที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้อีกด้วย เช่นล่าสุด นักเรียนของโครงการก็ได้เข้าร่วม Cooking Workshop เพื่อเรียนรู้การทำอาหารแบบเชฟมืออาชีพ และเพื่อให้ทันคนอื่นในยุคที่มีการแข่งขันสูง โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง จึงสนับสนุนให้นักเรียนในโครงการได้มีส่วนในการร่วมแข่งขันทักษะต่างๆ โดยที่การแข่งขันนั้นมีทั้งการแข่งขันแบบภายใน เช่น English Quiz Spelling Bee การแข่งคัดลายมือ และร้องเพลงภาษาจีน และยังสนับสนุนให้นักเรียนได้ไปแข่งขันภายนอก เพื่อประชันความสามารถกับนักเรียนโรงเรียนอื่น เช่น การแข่งขันพูดภาษาจีนระดับมัธยมต้น การแข่งขันการเขียนเรียงความ แข่งขัน crossword หรือการแข่งขันเล่านิทาน โดยนักเรียนของโครงการสามารถกวาดรางวัลมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเหรียญทอง หรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มีนักเรียนที่เป็นความภาคภูมิใจของโครงการมากมาย หนึ่งในนั้นคือนางสาวรัชดาวันตะเพียนทอง นักกีฬาเทควันโดทีมชาติ ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ประจำปี 2563 น้องๆที่เรียนจบจากโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและจีนกลาง สามารถนำความรู้ที่ได้รับมาเป็นแนวทางเพื่อประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถทางภาษาต่างๆ เช่น พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ไกด์นำเที่ยว ครู อาจารย์ พนักงานโรงแรม หรืองานอื่นๆในบริษัทชั้นนำทั่วโลก น้องๆ คนไหนที่สนใจมาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มบริหารวิชาการ โรงเรียนศึกษานารีวิทยา โทร 02 450 3501-4 ต่อ 103 หรือ 104 หรือ www.snws.ac.th หรือสามารถสอบถามทาง Inbox Facebook Fanpage Foreign Language Department and English Chinese Gifted Program ศึกษานารีวิทยาสกูล โดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้ได้เลย